22 บุคคลผู้ครอบครองพลังไททันทั้งหมดนะครับที่มีการปรากฏขึ้นในเรื่องเอาเฉพาะคนที่มีการปรากฏชื่อของเขาเท่านั้นจะมีใครกันบ้างนะฮะไปรับชมกันเลยดีกว่าด้วยก่อนอื่นเลยนะครับโดยวันนี้ก็คัดมา 22 คนเน้นๆนะครับสำหรับผู้ครอบครองพลังไททันทั้งหมดจะมีใครกันบ้างอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งไปรับชมความสนุกความมันกันเลยครับสำหรับคนแรกเลยนะครับที่ถือครองพลังไททันก็คือยูมีฟริตนะครับโดยเธอนั้นเป็นผู้ครอบครองพลังไททันคนแรกนะครับซึ่งแน่นอนแหละครับว่ายูมีฟริตนั้นก็เป็นคนหนึ่งเลยที่เป็นคนสร้างเงื่อนไขนะครับ 2,000 ปีที่ผ่านมาและเธอนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นเลยนะครับที่ทำให้นะครับเผ่าพันธุ์เอลเดียนั้นสามารถกลายร่างเป็นไททันได้นะครับก็นับได้ว่าเป็นคนแรกเลยและหลังจากที่เธอตายไปนั้นนะครับพลังไททันของเธอก็ถูกแบ่งส่วนออกเป็นนะครับ3ส่วนด้วยกันนะครับโดยทำการแบ่งให้ลูกๆของเธอนะครับเท่าๆกัน3คนนะครับก็คือโรเซ่ซีน่าและก็มาเรียแต่ก็ไม่ได้มีการบอกเลยครับว่าที่แบ่งให้ทั้ง3คนนั้นพลังไททันนั้นตกไปอยู่ที่ใครกันบ้างนะครับหมายถึงว่าพลังไททันอะไรนะครับตกอยู่ที่คนนู้นคนนี้รู้เพียงแค่ว่านะครับจุดเริ่มต้นเลยเนี่ยก็มาจาก3คนนี้ซึ่งตอนนี้ก็นับได้4คนแล้วนะครับแล้วก็วันเวลาผ่านไปนะครับหลายร้อยหลายพันปีนะครับก็แน่นอนแหละว่าก็ไม่ได้มีการเปิดเผยแหละครับว่าใครนะครับเป็นผู้สืบทอดในช่วงระยะเวลานี้เรารู้เพียงแค่ผู้สืบทอดคนเดียวเท่านั้นก็คือราชาฟริตที่ 145 ซึ่งเขาผู้นี้นะครับก็เป็นคนสำคัญเลยเพราะว่าต่อมาในอนาคตเขานี่แหละครับเป็นคนสร้างเกาะพาราดีนะครับเป็นผู้ครอบครองพลังไททันบรรพบุรุษนะครับแล้วก็มาสร้างนะครับเกาะนี้ทั้งเกาะนะครับแล้วก็ทำการลบล้างความทรงจำของชาวเอลเดียทั้งหมดเลยซึ่งก็นับได้ว่านะครับเป็นบุคคลที่ 5 ในเรื่องนะครับที่มีการเปิดเผยหน้าค่าตาเลยครับว่าเขาเป็นใครโอเคครับเข้าใกล้สู่ช่วงยุคปัจจุบันแล้วนะครับก็คือเป็นยุครุ่นปู่รุ่นทวดนะครับของทางด้านพวกของเอเรนซึ่งแน่นอนแหละครับว่าอายุนี้เนี่ยก็คือเป็นผู้ครอบครองพลังไททันบรรพบุรุษหมดเลยโดยคนที่ 6 นี้ก็คืออูริเรสหนึ่งในผู้สืบสายเลือดนะครับของราชาฟริตผู้ครอบครองพลังไททันบรรพบุรุษซึ่งอูริเรสนั้นนะครับก็เป็นคนหนึ่งเลยนะครับที่มีตระกูลแอคเคอร์แมนนั้นนะครับเป็นเหมือนโล่เป็นเหมือนหอกนะครับในการป้องกันตนซึ่งคนที่เป็นโล่เป็นหอกให้กับอูริเรสก็คงหนีไม่พ้นนะครับสำหรับเคนนี่แอคเคอร์แมนและก็มาต่อที่คนที่7นะครับสำหรับเฟรดาเรสหนึ่งในพี่สาวต่างมารดาของฮิสตอเรียนะครับแล้วก็มีศักดิ์เป็นหลานนะครับของอูริเรสนะครับผู้ครอบครองพลังไททันบรรพบุรุษคนต่อไปด้วยความคาดหวังนะครับจะสืบทอดนะครับเจตนารมณ์นะครับของบรรพบุรุษก่อนหน้านี้นะครับที่จะปล่อยให้ชาวเอลเดียที่อยู่ในกำแพงนั้นนะครับค่อยๆตายกันไปเองนะครับเช่นกับหมูที่อยู่ในเล้าซึ่งเธอนั้นก็เสียพลังไททันบรรพบุรุษนะครับให้กับกรีช่าเยเกอร์ผู้ที่มีศักดิ์เป็นพ่อนะครับของเอเรนจึงทำให้กรีช่าก็ถูกนับเป็นคนที่8นะครับผู้ถือครองพลังไททันบรรพบุรุษนะครับโดยการที่เขานั้นมาถือครองพลังไททันนี้นะครับเกิดจากการที่เอเรนนั้นผู้ที่เป็นศักดิ์เป็นลูกของตนเองเนี่ยเป็นคนชักใยนะครับอยู่เบื้องหลังนะครับเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับจึงทำให้กรีช่าเยเกอร์นั้นจะต้องกินนะครับเฟรดาเรสไปนะครับเพื่อครอบครองพลังไททันบรรพบุรุษ ทั้งที่เขานั้นนะครับไม่อยากจะทำสิ่งนี้เลย แล้วก็มาต่อที่บุคคลที่9นะครับเอเรนเยเกอร์นะครับผู้ครอบครองพลังไททันบรรพบุรุษนะครับปัจจุบันนี้เลย โดยเขานั้นนะครับก็ได้รับการครอบครองมาต่อจากพ่อของตนเองนะครับตั้งแต่เด็กๆเลย โดยการที่พ่อของตนเองนั้นนะครับยอมเสียสละชีวิตของตนนะครับเพื่อให้เอเรนนั้นกินตนเองเข้าไปนะครับโดยที่เขาไม่รู้แหละครับว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร รู้เพียงแค่ว่านะครับเป็นความต้องการของลูกชายของตนเองเท่านั้น ซึ่งเอเรนนั้นนับได้ว่านะครับเป็นคนหนึ่งที่ครอบครองพลังไททันนะครับก็คือ 3 พลังด้วยกันก็คือไททันบรรพบุรุษไททันจู่โจม แล้วก็ไททันค้อนสงคราม มาต่อที่บุคคลที่ 10นะครับผู้ครอบครองพลังไททันเกราะนะครับหนึ่งเดียวผู้เลี้ยวรถเลยก็คือไรเนอร์บราวน์หนึ่งในนักรบกิติมศักดิ์ของชาวมาเลผู้ครอบครองพลังไททันเกราะนะครับซึ่งเขาก็เป็นคนหนึ่งที่เก่งเลยนะครับโดยเขานั้นก็คือเฉียดฉิวมาและกันในการครอบครองพลังไททันนี้ จากการที่ว่ามีการโกงกันเกิดขึ้นนะครับก็โอเคแหละก็ได้พลังไททันนี้ไป และปัจจุบันนี้พี่แกก็เหมาะสมแล้วก็ควรค่านะครับในการรับนะครับพลังไททันนี้นะครับในฐานะกระสอบทรายนะครับประจำเรื่อง Attack on Titan มาต่อที่บุคคลที่ 11 นะครับก็คือเบลทูธผู้ครอบครองพลังไททันมหึมานะครับอีกหนึ่งนักรบมาเลด้วยเช่นกันนะครับโดยปกติแล้วเขาจะเป็นคนเงียบๆขรึมๆเพื่อนเอาไงเอากันนะครับแต่ในท้ายที่สุดแล้วนะครับเขาก็ต้องเสียชีวิตลงไปนะครับในซีซั่นที่ 3 part ที่2นะครับจากการที่ว่าจะมาชิงตัวของเอเรนและในท้ายที่สุดแล้วนะครับพลังไททันของเขานะครับก็เลยต้องถูกตกทอดไปที่อามินนะครับหลังที่อามินนั้นตัวของเขานะครับไม่เกรียมนะครับจากการที่ว่าเอาตัวของตัวเองนั้นนะครับไปปะทะนะครับกับเบลทูธในร่างไททันมหึมานะครับซึ่งอามินนั้นก็ถูกนับเป็นบุคคลที่ 12นะครับสำหรับการครอบครองพลังไททันมหึมา ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าก็เป็นคนล่าสุดและคนสุดท้ายเลยนะครับที่ครอบครองพลังไททันนี้ เนื่องจากว่าอามินนั้นนะครับก็คือได้รับพลังไททันนี้มานะครับเพราะไม่อย่างนั้นแล้วก็เขาจะต้องตายไปนะครับจากการไม่เกรียม แต่ด้วยความที่ว่านะครับยังหายใจโรยรินอยู่นะครับจึงได้ทำการฉีดยาเข้าไป และได้กลายร่างเป็นไททันนะครับในท้ายที่สุดนะครับก็ได้กินเบลทูธและก็ครอบครองพลังไททันนี้ มาต่อที่บุคคลที่ 13 นะครับสำหรับผู้ครอบครองพลังไททันเพศหญิงนะครับอย่างแอนนี่อีกหนึ่งสาวสวยประจำเรื่อง Attack on Titan ผู้ที่มากความสามารถเสเหลือเกินนะครับซึ่งแน่นอนแหละครับว่าแอนนี่นั้นนะครับก็เป็นคนเดียวเลยที่ได้ครอบครองพลังไททันนี้นะครับเท่าที่เรานะครับก็คือเห็นหน้าค่าตาหรือรู้เรื่องราวนะครับของผู้ครอบครองคนนี้โดยหากใครติดตามอนิเมะอยู่นะครับก็จะทราบแหละครับว่าแอนนี่ในตอนนี้นะครับก็ติดอยู่ในผนึกอำพันธ์นะครับแต่หากใครตามมังงะก็จะทราบแหละครับว่าแอนนี่ในตอนนี้ก็ออกมาแล้ว และก็มีบทบาทที่สำคัญในเรื่องด้วยนะครับโอ้โหใครเป็นแฟนคลับแอนนี่นะครับก็เตรียมรับชมนะครับแรงกระแทกแรงๆกับหญิงสาวสุดสวยนะครับแสนน่ารักคนนี้ มาต่อที่คนที่ 14สำหรับคุณทอมครูเซเวอร์ผู้ครอบครองพลังไททันสัตว์ป่านะครับก่อนหน้าซีกเยเกอร์นะครับโดยเขานั้นนะครับก็เป็นไททันสัตว์ป่าและเป็นผู้มีพระคุณนะครับต่อซีกเยเกอร์อย่างมหาศาลเลยนะครับเพราะว่าเป็นคนสั่งสอนและก็บอกเรื่องราวแหละครับว่าการที่ซีกเยเกอร์นั้นเป็นผู้ที่มีสายเลือดนะครับของราชาอยู่เนี่ยสามารถนะครับทำอะไรได้บ้างนะครับจนเกิดแผนการนะครับระหว่างซีกเยเกอร์กับเอเรนต่อมาในอนาคตนะครับซึ่งปัจจุบันนี้เขาก็ได้ตายไปแล้วนะครับเนื่องจากว่าหมดอายุขัยของตนเอง และก็ได้มีคนนะครับมาสืบทอดต่อจากเขานะครับอย่างซีเกเกอร์ซึ่งแน่นอนแหละว่าซีเกเกอร์นั้นก็นับว่าเป็นคนที่ 15 นะครับสำหรับผู้ครอบครองพลังไททันสัตว์ป่านะครับโดยเขาเนี่ยก็คือเด็กมหัศจรรย์เลยนะครับด้วยความที่ว่ามีสายเลือดนะครับของราชวงศ์อยู่จึงทำให้เขานั้นสามารถทำแต่ละสิ่งแต่ละอย่างนะครับที่มันพิเศษใส่ไข่กว่าคนอื่นไม่ว่าจะเป็นน้ำไขสันหลังของเขาเอ่ยนะครับที่สามารถทำให้คนอื่นนั้นเป็นไททันได้หรือแม้กระทั่งนะครับการที่เขานั้นสัมผัสผู้ใช้พลังไททันบรรพบุรุษเขานั้นนะครับก็จะสามารถนะครับใช้พลังไททันบรรพบุรุษได้นะครับหากให้คนคนนั้นใช้งานก็ถือได้ว่านะครับเป็นผู้ครอบครองพลังไททันสัตว์ป่านะครับที่แข็งแกร่งที่สุดแล้วนะครับเท่าที่ผู้ครอบครองพลังไททันดีนะครับปรากฏมาในเรื่องมาต่อที่คนที่ 16 นะครับอย่างมาเซลเกเลียสผู้ครอบครองพลังไททันกรามนะครับก็อยู่รุ่นเดียวกับไรเนอร์นี่เลยครับแล้วก็เป็นคนที่ช่วยนะครับให้ไรเนอร์นั้นสามารถครอบครองนะครับพลังไททันเกราะได้นะครับเนื่องจากว่าห่วงน้องชายของตนเองไม่อยากให้น้องชายนั้นเป็นผู้ครอบครองพลังไททันแต่ในท้ายที่สุดแล้วนะครับเขาก็ต้องตายไปนะครับจากการทำภารกิจนะครับแล้วก็ถูกทางด้านของยูมีที่เป็นไททันวิปริตในตอนนั้นนะครับกินไปนะครับจึงทำให้ก่อกำเนิดนะครับยูมีเกิดขึ้นซึ่งยูมีก็นับได้ว่าเป็นคนที่ 17 นะครับซึ่งยูมีก็เป็นอีกคนหนึ่งที่แอบแฝงเข้ามานะครับในการเป็นทหารรุ่น104นะครับแล้วก็ไปแอบหลงรักนะครับในตัวของอิสตอเรียด้วยและในท้ายที่สุดแล้วนะครับเธอนั้นก็ต้องคืนพลังไททันนี้นะครับให้กับชาวมาเลมาต่อที่คนที่ 18 นะครับสำหรับพอโก้แกเลียสนะครับก็เป็นน้องชายของมาเชลนั่นแหละครับแล้วก็เป็นผู้ที่สืบทอดพลังไททันต่อจากยูมีก็เหมือนเป็นการส่งคืนพลังนะครับให้กับชาวมาเลซึ่งเขาก็เป็นคนหนึ่งที่เก่งสุดๆเลยนะครับเนื่องจากว่าสามารถนะครับใช้พลังไททันกรามนะครับได้แบบทรงพลังและก็รวดเร็วสุดๆเลยแต่ในท้ายที่สุดแล้วนะครับเขาก็ต้องมาตายนะครับจากสงครามที่บุกเข้ามาตีนะครับเกาะพาราดีและเขานั้นนะครับก็ต้องสูญเสียพลังไททันนี้ไปนะครับให้กับคนที่ 19 นะครับอย่างเจ้าหนูฟาลโก้นั่นเองนะครับก็คือเจ้าหนูฟาลโก้นั้นดันไปกินไวน์นะครับของเจ้าซีเยเกอร์นะครับจึงทำให้เขากลายร่างนะครับกลายเป็นไททันในทันทีและในท้ายที่สุดแล้วนะครับเขานั้นก็สามารถกินนะครับทางด้านของฟาลโก้แกเลียสไปได้นะครับจึงทำให้เขานั้นก็คือกลายร่างเป็นไททันกรามคนสุดท้ายได้นะครับในเรื่องของ Attack on Titan มาต่อที่คนที่ 20 นะครับอย่างพีคฟริงเกอร์ผู้ครอบครองนะครับพลังไททันเกวียนนะครับผู้สุดแสนน่ารักนะครับแล้วก็ทรงเสน่ห์เสียเหลือเกินโดยเธอนั้นสามารถเป็นไททันเกวียนนะครับได้นะครับนานเลยล่ะเป็นเดือน 2 เดือนหรือ 3 เดือนเลยด้วยซ้ำจึงทำให้เธอนั้นนะครับก็ออกแนวมึนๆซึนๆหน่อยนะครับด้วยความที่ว่ามีความเคยชินกับร่างไททันแต่เธอก็เป็นคนหนึ่งเลยนะครับที่ดูแบบนี้เนี่ยเป็นคนที่ฉลาดสุดๆเลย สามารถพลิกสถานการณ์นะครับหรือแก้สถานการณ์ที่มันย่ำแย่ได้เสมอเลยนะครับสำหรับพีคฟิงเกอร์แล้วก็มาต่อที่คนที่ 21 นะครับ
ลาล่าไทเบอร์น้องสาวของวิลลี่ไทเบอร์
ผู้ครอบครองพลังไททันค้อนสงครามก็คือคนก่อนหน้าเอเรนนั่นแหละ โดยเธอนั้นเป็นสาวนะครับใส่ชุด maid นะครับก็คือชุดแม่บ้านนะครับก็คือเก่งเลยนะในการใช้พลังไททันค้อนสงครามได้ขนาดนี้นะครับแล้วก็เกือบชนะนะครับทางด้านของเอเรนแล้วด้วยนะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วด้วยประสบการณ์ความสามารถนั้นก็เลยยังด้อยกว่าเอเรนนะครับแล้วก็พ่ายแพ้ไปในที่สุด แล้วก็มาต่อที่คนที่ 22 นะครับอย่างเอเรนคูเกอร์ ผู้ครอบครองพลังไททันจู่โจมนะครับก่อนหน้าเอเรน2รุ่นนะครับแล้วก็เป็นที่มาของชื่อเอเรนด้วยนะครับเพราะกรีชานั้นตั้งชื่อเอเรนนะครับตามผู้ครอบครองคนนี้ ซึ่งเอเรนคูเกอร์นั้นนะครับก็คือเป็นนกฮูกราตรีนะครับคอยส่งข่าวแล้วก็อยู่เบื้องหลังต่างๆนะครับให้กองกำลังฟื้นฟูเอลเดียนั้นนะครับสามารถทำภารกิจของตัวเองให้ได้นะครับที่เกาะมาเลแต่ในท้ายที่สุดแล้วนะครับเขาก็คือต้องส่งมอบพลังนี้นะครับให้กับกรีชานะครับแล้วกรีชานั้นต้องส่งต่อให้ลูกของเขาอย่างเอเรนก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็น 22 คนนะครับผู้ครอบครองพลังไททันนะครับที่ปรากฏขึ้นในเรื่อง Attack on Titan คือจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีอีกนะครับยิบๆย่อยๆนะครับคือจริงๆถ้านับตามรุ่นจริงๆแล้วมันมีหลักร้อยแน่นอนเนาะแต่นี้ก็เอาแค่คนที่พวกเรารู้จักนะครับแล้วก็พอมีข้อมูลเรื่องราวของพวกเขาบ้าง ก็คือไม่ได้เอามายิบย่อยขนาดนั้นนะครับก็เหมือนเดิมนะครับหากใครนะครับอยากจะรับชมอะไรคอมเมนต์มาแล้วกันเนาะอันนี้ก็ตามคอมเมนต์ให้เลยนะครับที่หลายคนนั้นอยากบอกว่าอยากให้ผมรวบรวมเกี่ยวกับผู้ครอบครองพลังไททันให้หน่อยนะครับคลิปนี้ก็จัดให้ตามคำขอแล้ว และเหมือนเดิมหากใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube Facebook Fanpage และก็แอป Bilibili ฝากไว้ด้วยละกันสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบพระคุณครับ